เทวะ ดาวคู่นี้มันสมกันนักแล้วขณะนี้มันมาเคียงอยู่คู่กันต่างแรงด้วยฤทธาด้วยกันและก็ตกอยู่ภายใต้พรสาปเช่นกัน กระนี้แล้วและหรือมิกสัญญีจะไม่พลันอุบัติแผ่นดินจะไม่แดงจัดไปด้วยสีเลือด ชีวิตมนุษย์จะไม่ทลายลงอย่างน่าอนาถซากศพจะไม่เกลื่อนกลาดไปทุกหนทุกแห่งเออแผ่นดินจะสะเทือนในครั้งนี้เสียแล้วกระมังหนอมันเป็นประกาศสิทธิ์ของฟ้าดิน ใครเล่าจะฝืนเสียได้ ขอเชิญพบกับจินตนิยายภารตะ บทประพันธ์ของพนมเทียน ปฐพีเพลิง บทที่สามสิบแปดณบัดนี้ครับ สองราตรีผ่านพ้นณริมป่าสีเสียดใกล้พระนครกุสินาราพยัคฆ์ร้ายทั้งสามก็ได้ทราบข่าวร้ายจากทหารทั้งสี่ผู้เข้าไปด้วยกับกฤติกาในลักษณะของทาสด้วยความรุ่มร้อนใจนักต่างปรึกษากันเป็นการด่วนขณะที่ซักไซ้ไล่เลียงเอากับทหารที่หลุดพ้นออกมาได้นั้นอย่างถี่ถ้วนพยัคฆ์บ่นพึมพำเทวะพระแม่เจ้าทรงโปรดเถอะนี่โอรสพระองค์ไปพลาดพลั้งฉันใดเข้าหนอข้ารู้สึกสังหรณ์ใจมากตั้งแต่เธอรับอาสาจะเป็นผู้บุกบั่นเข้าไปแล้วเชียวนะ ทหารคนหนึ่งผู้ปลอมแปลงเป็นทาสเข้าไปกล่าวละล่ำละลักขึ้นว่า ข้าเองก็เห็นมันประหลาดนักเมื่อตอนผ่านปราสาทชั้นต่างๆเข้าไปดูก็ปลอดดีอยู่หรอกครั้นบรรลุถึงปราสาทชั้นเจ็ดก็เผอิญให้เกิดท้าทายและฟันกันขึ้นกับทหารเอกแห่งราณีคนหนึ่งเข้า จิตกาเบิกตาโพลงเขย่าคอทหารโจรผู้นั้นถามโดยเร็วหาเกิดประดับกันขึ้นเช่นนั้นหรือ เทวะโอรสแห่งพระแม่เจ้าไม่เคยปราชัยใครในเชิงอาวุธเลยฉะไหนจึงได้พลั้งพลาดเข้าเช่นนั้นได้ โอ้มิได้จิตกาเอ๋ยโอรสแห่งพระแม่เจ้ามิใช่จะถูกจับกุมด้วยฝีดาบของนายทหารผู้นั้นหรอกขณะที่หลอกล้อยั่วเล่นอยู่กับทหารรักษาปราสาทโดยรอบตัวนั้นก็พอดีราณีนาคมาลิกาเสด็จผ่านมาครั้งแรกจากการเจรจาก็เป็นผลดีอยู่หรอกแต่ขณะเมื่อกฤติกาเธอเปิดเผยดวงหน้าให้ราณีทอดพระเนตรในทันใดนั้นก็ถูกบัญชาให้จับกุมโดยกระทันหันอย่างไม่รู้ตัวและรับสั่งให้ปล่อยพวกข้าออกมาเช่นนี้แหละ ทิปิโยกัดริมฝีปากแน่นตรึกตรองนิ่งเป็นนานด้วยวิตกกังวลเอ่ยถามขึ้น เจ้าได้เห็นโฉมพระพักตร์ของนาคมณิกาด้วยหรือไม่ มิได้เลยด้วยเหตุที่เธอคลุมพระพักตร์มิดชิดอำพรางซ่อนเสียจากสายตาแห่งมนุษย์ทั้งหลายเมื่อข้าจับเอาน้ำเสียงและสิริร่างพอจะเชื่อได้ว่าเป็นดารุณีวัยรุ่นคราวเดียวกันกับบรรพตีธิดาแห่งพระแม่เจ้าผู้หนีหาย ทั้งสามอึ้งอั้นตะลึงตะไลทิปิโยนั้นพิจารณาดูรูปการด้วยสติปัญญาอันสุขุมลึกซึ้งนิ่งนานทันใดความหวาดระแวงอันลึกลับชนิดหนึ่งก็ผุดเป็นเงารางๆขึ้นในพิศวงของขุนโจร จากปากคำให้การของทหารโจรเริ่มกล่าวขึ้นอย่างแน่วแน่เคร่งขรึมดูก่อนสหายเอ้ยเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่เป็นเรื่องมงคลแล้วหากชักช้ากว่านี้ข้าเกรงว่าเธอจะได้รับอันตรายเรื่องเสบียงอาหารพักไว้ชั่วคราวก่อนจิตตกาและพยัคฆาจงปลอมเป็นพ่อค้าเข้าไปดูท่วงทีโดยพยายามสืบเสาะเรื่องราวเกี่ยวกับโอรสแห่งพระแม่เจ้าให้จงได้ดูลาดเลาทางหนีทีไล่ไว้ให้ดีข้าเองจะคอยฟังข่าวอยู่นอกประตูเมืองด้านตะวันออกผิดนักก็ทะลวงละหวาขอให้เจ้าทั้งสองจงระวังตัวให้จงหนักข้าเห็นความผิดสังเกตบางประการเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่พิกลแล้วบางทีเราอาจจะต้องเผาตัวพระนครกันก็ได้จำไว้ว่าเราจะยอมเอาชีวิตเข้าแลกในการที่จะไถ่ถอนเอาราชาของเรากลับคืนมาจากอุ้งพระหัตถ์ของนาคมาลิกาให้ได้เริ่มงานณบัดนี้โชคดีจงเป็นของเจ้าทั้งสองเถอะหนึ่งราตรีผ่านพ้นไปหากข้าไม่ได้เข้าจากเจ้าก็จะเข้าบุกในทันที อีกหนึ่งราตรีต่อมากำลังจู่โจมของทหารโจรสะพรั่งพร้อมด้วยเหตุจิตตกาและพยัคฆาต้องหายเข้าไปอย่างไม่ได้วี่แววว่าจะกลับออกมาอีกเลย ภายในพระนครกุสินาราถูกประกาศวิกฤตการณ์ขึ้นในทันใดกำลังทหารหลวงวิ่งกระจายดูแลเหตุร้ายไปทั่วทั้งพระนครทุกหนทุกแห่งกลาดเกลื่อนไปด้วยเหล่าทหารผู้มีอาวุธครบมือโดยพระบัญชาของจอมจักรพรรดินีกุสินาราให้อยู่ในฐานะเตรียมพร้อม อุทยานสุขหฤทัยในวาระที่ใกล้จะย่ำยอแสงพระสุริยานั้นแสนที่จะงามจับตาสาดแสงเรื่อเรืองมาอาบอยู่ที่สิริร่างนางทรงสามวัยก่อให้เกิดเป็นภาพอันน่าพิศวงท่ามกลางสายยันสนธยานางนั้นระทวยร่างพิงลำต้นกลางใหญ่ริมสระด้วยอิริยาบถอันท้อแท้กึ่งระทมเศร้าที่แอบแฝงไว้ภายในดวงใจทอดสายตาเม่อมองดูเงาตนเองในแผ่นน้ำราบเรียบเบื้องหน้าด้วยอารมณ์ลอยพลางรำพึงรำพันครวญ โอ้ข้าแต่พระแม่เจ้าแห่งสวรรค์พระองค์สร้างหม่อมฉันให้ถือกำเนิดมาเป็นสตรีเพศเยี่ยงนี้แล้วยายจึงมิประทานความงดงามอันเป็นเสน่ห์ลัดลึงใจที่เป็นสมบัติล้ำค่าของอิทธิเพศสตรีงามอื่นๆให้แก่หม่อมฉันนี้บ้างแล้วหนอ เทวีทรงโผมพิราชประหนึ่งจะเหยียบสามภพไว้ภายใต้อุ้งบาทเยี่ยงนี้แล้วยังจะปรารถนาความงามในสถานใดอีกหรือ เสียงเบาสอดมาแต่เบื้องหลังเธอสะดุ้งสุดพระวรกายหันกลับมาโดยเร็วด้วยความตกพระทัยและประหม่าอายนักออกอุทานเทวะตาลิยาหรือนั้นตาลิยาเคลื่อนกายออกมาจากซุ้มกากระทิงเข้าโอบกอดร่างสารริกด้วยตระหนกนักไว้เพคะหม่อมฉันตาลิยาตาลิยายายจึงแอบมาเงียบเพี้ยเพี้ยนนี้ หม่อมฉันต้องขอประทานอภัยเท่าที่เข้ามาไม่ได้ทรงทราบดุจเช่นนี้จนเป็นเหตุให้ต้องตกพระทัย หลบตาที่จ้องมองมาอย่างค้นหาของพี่เลี้ยงเสียโดยทันใดพักเผือดสลดลงแล้วก็กลับแดงเข้มด้วยพระอุทัศน์อันเกิดจากความลึกลับในดวงพระทัยนิ่งอั้นอยู่นานจึงข่มพระอารมณ์ได้รับสั่งถามแผ่วเบา ทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยดีอยู่เลย เพคะเรียบร้อยทุกประการแต่อัศวนาคาปรารถนาที่จะเข้าเฝ้าพระองค์เป็นส่วนตัว ฉันได้บอกเขาแล้วว่าจะเข้ามาพบฉันได้ในยามสองของราตรีนี้อัตวนาคาเชื่อมั่นในความนึกคิดของเขาเกินไป และเกือบจะขัดแย้งกับฉันเขาต้องการทราบถึงสภาพการเตรียมพร้อมเท่าที่ได้สั่งไปแล้วนั้นและฉันไม่ต้องการจะให้เหตุผลใดแก่เขาเลยมันเป็นประกาศสิทธิ์ของลานีที่จะแย้งหรือถ่ายถอนเสียไม่ได้ราษฎรทั้งแผ่นดินไม่มีใครทราบว่าต่างอยู่ในข่ายของวิกฤตการณ์ทั้งสิ้นและถ้าข่าวนี้ล่วงรู้ไปถึงประชาราษฎร์มิต้องสงสัยหรอกว่ากาลียุคจะไม่พึงบังเกิดขึ้น บัดนี้เราได้ราชาแห่งดาวโจรและทหารเสือทั้งสองไว้ในอุ้งมือทว่าอีกเสือหนึ่งยังคงคุมเชิงอยู่ภายนอกนครซึ่งไม่แน่นักว่าจะเข้าจู่โจมโกสีนาราเพื่อการค้นหาราชาและสหายของมันในเวลาใดแผนการดักกับเสือร้ายแห่งเวทิตของฉันเท่าที่ได้ดำเนินไปแล้วนับว่าผิดหวังอยู่มาก ทั้งนี้แต่แรกเชื่อมั่นว่าเมื่อเรายึดราชาของมันไว้อย่างไรเสียเจ้าสามเสือผู้ทรงพลังคงจะเซ่อซ่าด้นด้านเข้ามาอยู่ในข่ายของเราอีกเป็นแน่เพราะความปรารถนาที่จะสืบเสาะเกี่ยวกับเรื่องการสูญหายของราชาและถ้าเราได้มันไว้ทั้งสามขณะเดียวกันทุกสิ่งทุกอย่างที่คิดไว้ก็คงสำลิดผล แต่เนี้ยมันเข้ามาเพียงสองส่วนอีกเสือหนึ่งซิคอยสังเกตการอยู่เบื้องนอกเช่นนี้เห็นทีการจู่โจมพระนครคงจะอุบัติขึ้นเป็นแน่จะอย่างไรก็ตามทหารของเราเตรียมพร้อมเสมออยู่แล้วและกำลังเหนือกว่าหลายร้อยเท่าขอให้มันบุกเข้ามาเถอะ เคลื่อนพระองค์มาชิดริมสระน้ำประสานพระหัตถ์บีบแน่นขณะที่เอ่ยขึ้นเหมือนรำพึงแผ่วเบา เทวะข้าแต่พระแม่เจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์หม่อมฉันใฝ่ฝันภาวนาและวิงวอนอยู่ทุกทิวาราตรีขอให้ได้กำลังทหารเวทิตอันแข็งแกร่งประหนึ่งทัพพญายมเข้ามาอยู่ในอำนาจเพื่อสถาปนามงกุฎชัยแห่งจอมภพชมพูทวีปแต่บัดนี้ความปรารถนานั้นช่างเป็นสิ่งล่องลอย ตาลิยาเคลื่อนมาประชิดจับพาหาของเธอไว้พร้อมทั้งกระซิบทูลเตือนพระสติด้วยอย่างรู้พระทัยเทวีเอ๋ยยายจึงทรงเห็นพญากาประเสริฐกว่าพญาหงส์เยี่ยงนี้ทำไมกับทหารโจรเวทิตเพียงหยิบมือที่ทรงปรารถนาเสียนักแล้วก็ทหารชัยปุระของพระเชษฐาธิราชทั้งอาณาจักรจะไม่ดีกว่าหรือไร เหลือบพระเนตรมองดูพี่เลี้ยงนิดหนึ่งแล้วรีบเบือนหนีสุรเสียงตอบมาสั่นเครือ เปล่าเลยตาลิยา อย่าเข้าใจอะไรให้ผิดไปนักและจงอย่าเข้าใจอะไรที่ฉันไม่พึงปรารถนาจะให้เข้าใจ พี่เลี้ยงยิ้มจ้องลึกเข้าไปในดวงพระเนตรคู่งามประหนึ่งจะให้เห็นเข้าไปจนถึงขั้วพระหทัยอันเร้นลับลดเสียงลงต่ำ เขาผู้นี้แล้วที่มีดวงเนตรเสมอด้วยสีของผลมะพร้าวโศกและมีเส้นเกศาเปรียบได้ด้วยแก่นของไม้มะเกลือ ทูลกระหม่อมของตาลิยาสกุลกานั้นไม่อาจจะเปรียบได้ด้วยสกุลหงส์อันสูงศักดิ์หนาเพคะ เจ้าหนุ่มประหลาดผู้นั้นเป็นเพียงโจรจันทานต่ำช้าที่หาความสำคัญอันใดไม่ได้ยายจึงห่วงกังวลและปรารถนาดีจนทำให้ต้องตรอมเพราะไม่สมเจตนาดังนี้ คำทูลของพี่เลี้ยงประหนึ่งจะเป็นคมดาบเชือดเฉือนพระทัยให้ร้าวรานเป็นทวีคูณนาคมลิกาปิดพระพักไว้ด้วยหัตถ์ทั้งสองหลบซ่อนหยาบอสุชนข้างแค้นน้อยพระทัยไว้จากการทัศนาของตาลิยาเป็นนานจึงเงยขึ้นรับสั่งสุรเสียงเครือกระซิบทว่าดุดัน ข้าเสียก่อนตะวันตกดินหากยังขืนดื้อดึงอยู่ต่อไป ตาลิยาตามมาเดี๋ยวนี้ณบนแท่นศิลาใหญ่หลังอุทยานราชาแห่งดาวโจรและทหารเสือคู่ใจทั้งสองถูกมัดติดตรึงอยู่กับเครื่องทรมานอย่างแข็งแรงเสียงแส้แหวกอากาศมาสัมผัสแผ่นหลังดังกระหน่ำอยู่ตลอดเวลา จิตตกาและพยัคฆามีหลังแตกยับอาบไปด้วยโลหิตโชกทั้งสองถูกทรมานด้วยการโบยอย่างหนักต่างขบฟันบิดกายระเร่าทุกครั้งที่แส้หวดลงมากระทบหลังอันเปล่าเปลือยทำให้ต้องสะดุ้งเฮือกไปตลอดร่างเสียวแปลบปวดร้าวเข้าไปถึงขั้วหัวใจกำลังวังชาเหือดหายไปหมดสิ้น ละเหี่ยวิวแทบจะขาดใจด้วยความรวดร้าวและหิวกระหายสองพยัคฆ์ร้ายสิ้นสติสมประดีไปนับครั้งไม่ถ้วนแต่ก็ถูกแก้ไขขึ้นมาโบยต่อไปตามบัญชาของจอมจักรพรรดินีทหารล้อมแท่นทรมานแน่นขนาดสับเปลี่ยนแส้โบยตลอดเวลา เสียงแพรใส่และกำไลทองกระทบกันดังขึ้นทหารทั้งสิ้นเปิดช่องให้ทางเสด็จแก่นาคมลิกาทันทีนางพญามลรัตย่างพระบาทขึ้นสู่แท่นทรมานทรงยืนกอดอุระทอดพระเนตรดูการโบยอย่างใกล้ชิดด้วยพระทัยอันกร้าวแกร่งมั่นคง เสียงกัดฟันด้วยความเจ็บปวดเสียงหวดกระหน่ำของแส้ดังเคล้าคละกันหน้าสยองขนกฤติกากระสับกระส่ายยิ่งขึ้นเป็นลำดับทุกครั้งที่หวดแส้ลงมาโลหิตของพยัคฆ์ร้ายกระเซ็นเป็นฝอยในที่สุดก็เหลือที่จะทนดูต่อไปได้ครางออกมาด้วยเสียงแหบแห้ง ร้านนี้โปรดก่อนพระเจ้าข้า นาคมลิกาเปลี่ยนสายพระเนตรมาที่กฤติกาและเสด็จดำเนินเข้าไปหารับสั่งถามชาเย็น เรียกหาฉันแล้วกฤติกากฤติกามีหยาดน้ำตาคลอในลำคอแห้งผากทูลขึ้นเกือบเป็นเสียงกระซิบร้านนี้เกล้ากระหม่อมขอวิงวอนโปรดมีบัญชาให้ยุติการโบยทหารของเกล้ากระหม่อมทั้งสองเดี๋ยวนี้เถิด ขนงกงเรียวเลิกขึ้นน้อยๆชายตามองดูด้วยหางพระเนตร ขณะที่รับสั่งแผ่วเบา หมายความว่าเธอยอมจำนนต่อข้อเสนอของฉันเช่นนั้นหรือ ยอมทุกอย่างได้โปรดหยุดการโบยนาคมลิกาซ่อนรอยยิ้มอย่างมีชัยไว้ภายใต้ภูษาคลุมยกพระหัตถ์ขึ้นยับยั้งการโบยแล้วหันมาทางกฤติการับสั่งสุรเสียงทุ้มต่ำเน้นคำ เห็นไหมกิติกาว่าอำนาจของฉันทรงพลังอยู่เหนือการดื้อดึงของเธอเพียงไรจงปฏิเสธต่อไปสิและฉันจะได้ฆ่าเขาก่อนค่ำวันนี้ ราชาแห่งดาวโจรสิ้นฤทธิ์เดชลงแล้วริมฝีปากขมุบขมิบนั้นแห้งตกสะเก็ดพึมพำจนเกือบจะไม่มีเสียงลอดออกมาอย่างสมเพช สวรรค์ทรงโปรดน้ำขอน้ำ นาคมลิการับกระบอกน้ำมาจากทหารคนหนึ่ง จ้องสบตากฤติกานิ่งไปครู่หนึ่งด้วยแววเนตรกล้าวดุดันทรงอำนาจประหนึ่งจะควบคุมอยู่เหนือกำลังใจอันอ่อนเปลี้ยนั้น และกรอกน้ำให้ดื่มด้วยพระหัตถ์ของเธอเองแต่กฤติกาดื่มได้เล็กน้อยก็ถูกกระชากกลับไปและสาดกระทบใบหน้าโดยแรงกระบอกน้ำถูกโยนทิ้งไปทางหนึ่งดาวโจรในตาตกก้มหน้านิ่งเสียงกระซิบเครียดแค้นดังมากระทบโสตเลือนรางว่าฮะเดี๋ยวนี้หมดทุกข์แล้วไม่ทำปากเก่งไปอีกเล่าบอกสิว่าเธอจะไม่ปฏิบัติตามประสงค์ของฉันกฤติกา ณบัดนี้กฤติกาหมดสติแล้วทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งกำลังที่จะขยับเขยื้อนหรือแม้แต่จะเปล่งเสียงออกมาขอความเมตตาสำเนียงแผ่วเป็นเสียงดังมาเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะหมดความรู้สึกไปนั้นกล่าวว่า ระวังตัวหากที่ปิโยเอาทหารแหกพระนครเข้าก็หมายถึงการอวสานแห่งชีวิตของเธอ พยศนักก็จงนอนตากน้ำค้างไปเสียอีกหนึ่งราตรีและตรึงอยู่ในสภาพเช่นนั้นจนกว่าแสงทิวาจะโผด แสงสูญสิ้นแล้วรัศมีพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวสาดแสงนวลไปทั่วบริเวณเสียงฆ้องยามลั่นจากปราสาทชั้นในบอกการเปลี่ยนผลัดเวรยามจากทิวามาเป็นราตรีลมหัวค่ำโชยกลิ่นดอกไม้ในอุทยานมารินรินน้ำค้างเริ่มกลั่นตัวเย็นเยือกชุ่มฉ่ำไปทั่วถิ่นกฤติกาดาวโจรพลิกฟื้นคืนสติสัมปชัญญะมาอีกครั้งด้วยความบอบช้ำอิดโรยและเมื่อยขบไปทั่วสารพางกาย ทุกสิ่งทุกอย่างสงบเงียบเชียบ ดาวโจรฝืนเรียกทหารคู่ใจแผ่วเบา จิตกาเฮพยัคฆา เสียงกระซิบตอบมากำลังใจของกฤติกาดีขึ้นเริ่มไหวกายลองกำลังห่วงเหล็กที่ตรึงช่วงแขนทั้งสองอยู่แต่สิ้นหวังกระซิบกระซาบต่อไป เจ้าทั้งสองยังเป็นปกติดีอยู่หรือไม่ ข้ายังอยู่ดีโปรดอย่าได้กังวลกฤติกาเอ๋ยก็ตัวท่านเองนั้นเล่าเช่นเดียวกันเจ้าอย่าวิตกไปเลยจิตกาเป็นฉันใด ในความมืดสลัวนั้นเสียงจิตกากระซิบตอบยังดีอยู่ ดึกสงัด ราตรีประดับไปด้วยดวงดาวริบหรี่จักจันเรไรแซ่สองระงมไปทั่วถิ่นในยามเงียบสงัดอันน่าฉงนนี้ธนูลึกลับหลายดอกหวีดวิ่งมาจากตำแหน่งใดไม่ปรากฏทะยานดิ่งขึ้นสู่ยอดโดมรักษาการราวกับห่าฝน ทหารรักษาการทั้งสิ้นตกเป็นเป้าอย่างถนัดถนีต่างถูกดอกธนูมรณะเสียบสลักทะลุอกพลิกผงะ ล้มกลิ้งโดยไม่ปรากฏเสียงกระโตกกระตากอันใดเลย พริบตานั้นก็ปรากฏเสียงฝีเท้าม้าดังสะเทือนเลื่อนลั่นขึ้นทุกทิศราวกับแผ่นดินจะพลิกพันไม้ใหญ่น้อยในอุทยานแหลกยับระยำลง ในพริบตาเสียงแตรสัญญาณภัยครวญครางกังวานก้องเสียงม้าร้องเสียงคมอาวุธสัมผัสกระทบกันดังระรัวถี่ยิบปลุกประสาทอันครึ่งหลับครึ่งตื่นของทั้งสามได้ตระหนักขึ้นในทันใด พอลืมตาก็พลันประสบม้าดำทะมึนหลายสิบตัวเป็นวงกลมล้อมแท่นทรมานอยู่แล้วขณะนั้นมีร่างสูงใหญ่มืดสนิทของใครคนหนึ่งปลิวลงมาจากหลังม้าและเพ่นขึ้นแท่นทรมานโดยเร็วจากความสลัวของแสงเดือนทำให้มองเห็นหน้าได้รางๆทั้งสามเบิกตาโพลงด้วยความปิติใจเหลือที่จะกล่าวร้องออกมาเป็นเสียงเดียวกันทิปิโยเสียงหัวเราะห้าวตอบมาทหารโจรอีกหลายคนลงมาจากหลังม้าตรงเข้าที่ร่างถูกพันธนาการเหล่านั้นทันทีจิตกาผู้จวนเจียนจะหมดลมอยู่รอมร่อเปล่งเสียงออกมาได้ด้วยความดีใจเฮธนุ ปิจุอาสวรรค์พระแม่เจ้ายังมิทรงละทิ้งทหารใต้เบื้องยุคลบาท เครื่องพันธนาการทั้งสิ้นถูกทำลายหักวินาศออกในพริบตาที่ปิโยปราดเข้ามาที่กฤติกาพร้อมเสียงต่ำหนักแน่นเป็นที่น่าอบอุ่นใจนักศิวะของข้าเอ๋ยที่ปิโยบุกบั่นเข้ามาช่วยเหลือท่านจนได้ระงับอาการตื่นเต้นอัศจรรย์ใจใดๆไว้ทั้งสิ้นและอย่าได้เอ่ยถามอันใดจากข้าเลยระวังตัวข้าจะทำลายห่วงเหล็กพันธนา ขาดคำขุนโจรก็ฟันห่วงเหล็กอันแข็งแรงที่ตรึงข้อมือของกฤติกาขาดวินาศออกประหนึ่งเชือกเส้นน้อยๆกฤติกาสะบัดหลุดออกมาได้พร้อมกับบรรยากาศของความเป็นอิสรภาพขณะเดียวกันจิตกาและพยัคฆาก็ปลดห่วงโซ่รอบกายออกได้หมดสิ้น ทั้งหมดเพ่นขึ้นหลังม้าที่เตรียมไว้แล้วในทันใดกฤติกานั้นปิ่มว่าจะหมดกำลังวังชาอยู่แล้วแต่เมื่อเหลือบไปเห็นเหล่าทหารม้าพยองของทหารบรรพตีและเสียงฟาดฟันของดาบที่กระทบกันอยู่ฉาดฉับรอบกายกำลังที่จะสูญหายไปก็พลันอุบัติขึ้นอีกครั้งแม้ว่าจะร่อแร่เต็มทีก็ตามดาบข้างแผงม้าถูกกระชากออกทิปิโยเพ่นผลเคียงข้างไม่ยอมห่างด้วยเป็นห่วงขุนโจรป้องปากบัญชาก้องแหกกลับออกทางประตูเมืองด้านตะวันออก สิ้นเสียงม้าศึกไม่ต่ำกว่าหกสิบก็เพ่นผลกลับห่อตะบึงแหกอุทยานอันงามนั้นออกไปโดยเร็วปะทะกับทหารม้าหมู่หนึ่งกลางอุทยานจึงเกิดประจันบานกันอย่างโดดเดือดด้วยเพลงดาบท่ามกลางความกระจ่างของแสงเดือนคมดาบเป็นประกายมันวับฟาดฟันประหัตประหารอยู่ชุลมุนดูตะคุ่มเป็นเงาหน้าสยอง อึดใจต่อมาทหารหลวงของกุสินาราก็แตกยับด้วยกำลังบุกทะลวงของโจรผู้จู่โจมด้วยกระทันหันต่างผลทยานข้ามศพทหารหลวงหนีออกมาทันทีห่อเหยียดไปตามถนนหน้าปราสาทแต่แล้วก็เผชิญหน้าเข้ากับทหารม้าอีกกองหนึ่งซึ่งกระจายล้อมอยู่แล้วทหารพระแม่เจ้ากาลีเพ่นเข้าหาด้วยความคึกคะนองประหนึ่งราชสีห์โผนเข้าหาฝูงเนื้อ กำลังทัพของอธิราชเจ้านครใดเล่าจะเทียบเท่ากำลังอันฮึกเหิมแข็งแกร่งของเหล่าทหารบรรพตีได้ชั่วครู่เดียวทหารโจรทั้งหมดก็สามารถแหกวงล้อมหนาแน่นออกมาได้อีกเสียงฝีเท้าม้าซอยระรัวสถานก้อง ต่างผกโผนเพ่นพยองอยู่ท่ามกลางศึกเสียงตะโกนก้องบัญชาการเสียงดาบกระทบดาบและสรรพสำเนียงของการฉุกเฉินกลางวิกาลเช่นนี้ได้ปลุกประสาทอันเคลิ้มสนิทนิทราของกุสินารานครให้ตื่นขึ้นด้วยความตระหนก ในทันใดทหารหลวงกระจายวงล้อมไล่ไปโดยทั่วกำลังโจรซึ่งมีอยู่เพียงแต่น้อยไม่อาจจะทันกำลังมหาศาลของทหารหลวงได้ก็เริ่มระส่ำระสายแตกกระจายกันออกไปทุกทิศทุกทางทหารหลวงล้มตายกลาดเกลื่อนอยู่ทั่วไปผงคลีกะลียุคตลบอบอวนขึ้นทั้งพระนครท่ามกลางราตรีอันเงียบสงบนั้นตามเข้ามาค้นหากฤติกากับพยัคฆาให้ได้เสียก่อนแม่เจ้าทหารมันราวกับมดปลวกเหลือกำลังจริงโว้ย ทิปปิโยและจิตตกาสองพยัคฆ์ร้ายห่อสุดเหยียดบุกทะลวงทหารหลวงวกกลับมาทางเก่าบรรดาทหารโจรต่างแตกกระจายออกไปไม่เป็นระเบียบถูกรุมล้อมอยู่โดยรอบด้านตลอดเวลาทั้งสองถูกปะทะไว้หนาแน่นแต่ทหารหลวงไม่อาจจะทานฝีมือได้ก็จำต้องแตกพ่ายกระจัดกระจายเปิดทางให้ขุนโจรผ่านไปได้ทุกทางที่เหลืออยู่ก็พากันสกัดไล่กวดตามมาติดๆครู่ใหญ่จึงบรรลุถึงใจกลางพระนครหน้าเทวาลัยพระกฤษณะอันมืดครึ้มณที่นั้นมีทหารโจรหมู่หนึ่งกำลังฟาดฟันอยู่ท่ามกลางทหารหลวงที่รายล้อมอยู่รอบกายขณะที่ทิปิโยและจิตกาเข้ามาถึงทหารหลวงได้แตกออกไปสองช่องปล่อยให้ฝ่ายโจรฝ่าผลทยานหลบออกมาได้สามม้าในความมืดนั้นเห็นได้รางๆว่าม้าตัวกลางเจ้าของได้ฟุบลงไปกับคอม้าแล้วส่วนอีกสองม้าเคียงข้างทิปิโยจำได้แน่ก็ร้องเรียกอย่างดีใจเฮ้พยัคฆาทิปิโยข้าเองด้านนี้หนักเต็มทนสหายเอ๋ย บรรลัยละว่าด้านโน้นก็ล้อมไว้หมดทุกทางแล้ว ธนุและวิตาอยู่หนใด แหกออกทางด้านใต้แล้ว พยัคฆากลุ่มดาบมั่นผลเข้าเคียงข้างราชาแห่งดาวโจรซึ่งฟุบไปแล้ว ไม่ต้องวิตกหมดกำลังไปแค่นั้นเฮ้ยตีล้อมอย่าให้ต้องอาวุธซ้ำเป็นอันขาด ดังนั้นม้าศึกอีกประมาณ เจ็ดแปด ม้าจึงชักเป็นวงกลมล้อมรอบกิติกาไว้ภายในใบหน้าห่อตะบึงหนีมาทางด้านเหนือของพระนครแต่ทุกๆด้านถูกสกัดกั้นไว้โดยสิ้นเชิงประหนึ่งสุนัขจนตรอกทหารเจ้าแม่กาลีที่เหลือทั้งหมดโผลเข้าใส่อย่างดุเดือดพยายามที่จะแหกวงล้อมอันหนาแน่นนั้นออกไปให้ได้ ทัศนภาพพันโตกันอย่างน่าหวาดเสียวจึงอุบัติขึ้นอีกครั้งพร้อมทั้งรอยเลือดที่สาดกระเซ็นไปทั่วบริเวณทหารหลวงประดาหน้ากันเข้ามาราวกับคลื่นในมหาสมุทรและกระจายออกล้อมแน่นทั่วทุกทาง ทั้งสามเสือร้ายแห่งเวทิตต่างแกว่งดาบปีกป้องพิฆาตฟาดฟันอย่างสุดฤทธิ์แหกไปทางใดทางนั้นก็แตกเป็นช่องโลหิตกระชอกสั้นเซนอาบอิ่มไปทั่ว ยิ่งนานเข้ากำลังก็เริ่มจะอิดโรยลดถอยลงตามลำดับจนแทบจะไม่มีแรงยกดาบขึ้นประสานกับเหล่าทหารหลวงได้อีกต่อไป นานแสนนานที่ทั้งสามกับทหารโจรเพียงเล็กน้อยถูกรุมล้อมอยู่จวบจนกระทั่งพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวจมหายลงไปในทะเลทรายปล่อยให้ฟากฟ้าเป็นกำมะหยี่ดำสนิทอีกครั้งจึงหลุดพ้นออกจากประตูเมืองมาได้อย่างหวุดหวิด คงเหลือทั้งสิ้นหกม้าวิ่งเป็นรูปพระจันทร์แรมห่อสุดฝีเท้าเข้าสู่ป่าสีเสียดหลบลูกธนูนับร้อยพร้อมทั้งเหล่าทหารหลวงที่ติดตามออกมาได้อย่างจวนเจียนเต็มที แล้วทั้งหมดก็ลับหายไปในความสลัวรางของรัตติกาลโดยใช้ความมืดทึบของแนวป่าเป็นฉากกำบังในขณะนั้นนั่นเอง